สุขภาพเรื่องใกล้ตัวที่ไม่ควรมองข้าม จิงโกมิกสนับสนุนให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี ต้องจิงโกมิกจัดใหญ่จัดเต็มด้วยสารสกัดสมุนไพรมากกว่า 16 ชนิด เห็นผลไว ปลอดภัย ประกอบด้วย ตังถังเช่า เห็ดหลินจือ เห็ดชิตาเกะ ตังกุย โสมเกาหลี สารสกัดจากใบชาเขียว สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากเปลือกสน ผงโงบี้จี ผงปักคี ผงเจียวกู้หลาน ผงบล็อกโคลี่ ผงแดนดิไลออน เบต้ากูแคนจากข้าวโอ๊ต วิตามินซี และโคเอนไซม์ Q10 และยังได้รับมาตรฐานการผลิตจาก GMP รับประทานเพียงวันละ 1 เม็ดต่อวัน พร้อมอาหาร ตัวจริงของผลิตภัณฑ์ เสริมอาหารต้องจิงโกมิ
สอบถามข้อมูลสินค้าหรือสั่งซื้อสินค้า โทร
086 508 9955 ย้ำ 086 508 9955